โอเคเอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา test ต่อจอยเล่นเกม FIFA Online สี่ กันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ พอดีมีคนบอกว่ามันกดเอง มันกดสตาร์ทเองนะครับ ก็เคยทำคลิป ไปให้ดูแล้วนะครับ คลิปที่แล้วว่าเล่นแล้วมันไม่ มันไม่เห็นจะกดเองเลยนะครับ แล้วก็มีผม มันก็มีคนคอมเมนต์บอกบอกมาว่า stop เองตลอดเลยนะครับ ผมก็เลยถามว่าเล่นโหมดไหนอะไรยังไงนะครับ เขาบอกว่าเล่นโหมด อ่า ฝึก ไม่ใช่ฝึกซ้อม เล่นโหมด Fantasy Team นะครับ Fantasy Team แล้วก็เรียกโหมด Ranking Match นะครับ อันนี้ นะครับผม test ไปแล้ว สอง เกมนะครับ ไม่ได้อัดคลิปไว้ ปรากฏว่าไม่เห็นมี stop เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยครับ ไปนะครับ แพ้ไปแล้ว สอง เกมนะ โอเค Ranking Match จะเล่นให้ดูนะครับ อืม อย่างที่เห็นนะ ผมเปิดตัวแปลงจอย เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ซี อี ไว้แล้วนะครับ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ต่อจอย แล้วก็แปลงจอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำ ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม เดี๋ยวลองดูในเกมเลยแล้วกันนะครับ จับคู่แป๊บ เล่นจนจบแมตช์เลยนะครับ แมตช์หนึ่ง ไม่รู้กล้องบังป่ะ แป๊บนึงนะ ไม่น่าบัง อ่ะ ได้คนละ เอา สีดำ นะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ อาจจะโดนยิงแพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็เรื่องธรรมดานะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเป็น เอาให้ดูว่าในเกมมันเล่นแล้วมันไม่ stop เอาแล้วกันนะครับ เรื่องจอย อาจจะไม่ค่อยได้พากอะไรมากด้วยนะฮะ ก็เล่นๆไปนะ ดูเอาแล้วกันนะครับ Next อ้าว ทำไมอ่ะ คนเมื่อกี้ออกเหรอ หรือว่ายังไงครับ เอาใหม่ สีแดงเหรอ สีแดง เอ้ย สีดำ ผมใช้เสื้อแดงสองทีละแพ้สองรอบเลย ขอลองเสื้อดำบ้าง แล้วเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาออกไปทำไม เขากดออกเองใช่ไหม เราไม่ได้ กดอะไรผิดใช่ไหม อ่า มาแล้วครับ เริ่มเลย ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ บอกก่อนฮะ ก็
อาบูเมยัง โอซิล
เอ้ย ส่งแรงผมวะ
อิบราฮิโมวิช ดิดิเย่ ดร็อกบา
เฮ้ย ทำไมมันเล่นคล่องจังเลยอะ
อัสปิลิโกเอตา
<laughs> ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น
ลูกยิงลูกนี้ของเขามันเหินข้ามคานไปครับ
เจอคนเก่งไหมเนี่ย
อัลบาเม่
ไปแล้ว หลุดแล้ว
โอซิล
ยิง
แล้วก็
โอ้ย
สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
ล้ำหน้า ล้ำหน้า
แพร์มาเตซักเกอร์ ช็อกโกดรานมุสตาฟี เตียโกซิวา
เฮ้ย อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าจะเจอตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
หยุดอะไรล่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
<laughs> เมื่อกี้มันบอก คนภาคบอกตอนนี้เกมต้องหยุดละ หยุดเลยล่ะ โดนยิงอยู่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว
และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โดนแล้วครับหนึ่งลูก โอ้โห มีเหยียบเสาธงด้วย
อาบูเมยัง
À la dix-neuvième minute, numéro douze, Didier Drogba. อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ เปิดลูกนี้ผู้สามตูก็
<laughs> ห่างไกลมาก
รับสบายๆเลยครับไม่ได้เจอความกดดันอะไรเลย
โอ้ย โดนหลุดอีกแล้วผม
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
เอ้าชิบหายแล้ว
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
สองศูนย์จ้า
โอ้ต้องบอกว่านักเตะคนนี้มีความเร็วสุดยอดจริงๆนะครับเขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับ
เจอกับคนเก่งอ่ะ
โอ้โหต้องตะโกนกันสุดเสียงเลยนะครับยิงแบบนี้ครับโอ้โหซัดชนคานเข้าไปครับ
ไม่ใช่หรอกผมอ่อนเองอ่ะ
อาบูเมยัง
ใครที่เจอกับผมก็หวานหมูอ่ะ ไม่ล้ำหน้าเหรอ
เราน่าจะผ่านไปได้นะครับและลูกนี้ยิงเลยครับ
อู้สามศูนย์
และลูกนี้เป็นประตูครับ นี่ครับหลังจากที่เขาทำประตูแรกมาได้แล้วนะครับมันน่าจะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเขาอย่างใหญ่หลวงครับแล้วก็นำมาซึ่งประตูที่สองของตัวเขาไปเรียบร้อย
อะไรวะครับ
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
เนื้อกันเยอะจริงๆครับ <laughs>
อิบราฮิโมวิช
มันแย่งบอลยังไงมันไม่เข้าบอลเลยอะ
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับเป็นโอกาสทองของเขาครับ
โอ้ย โอ้โห
และนี่ก็เป็นประตูที่สามของเขาครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ฟอร์มเขาสุดยอดจริงๆครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ สี่ศูนย์ ครับ
ยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับแล้วก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
เรียบร้อยครับมาแล้วครับ
พยายามเตะยาวขึ้นไปนะครับ
โอ้ โห
ไอตัวริมเส้นครับรออยู่แล้ว ดูนะครับฟุตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้หือไม่เข้า
มีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ แรมซี่พยายามพาบอลขยับขึ้นไป และจังหวะนี้
อือหือ
ก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
เมื่อไหร่จะหมดเวลา เมื่อไหร่จะหมดเวลา
มีอะไรครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
เล่นท่า โอ้โห
โอซิล
ไปดิไปดิวิ่งขึ้นไปดิ
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย
อืมเตะมั่วละ
เขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
เนี่ยทำไมมันไม่เข้าบอลอ่ะ มันกดยังไง
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ชนคาน
นะครับหมด
หมดครึ่งแรก โอเค อืมหืมโดนไปสี่ศูนย์
ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
อ๋อตอนนี้สไลด์
มีตัวประกบเข้ามาครับแต่เขาสามารถผ่านไปได้แล้วครับ
โอ้โห
เป็นการเลี้ยงโชว์ทักษะที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ จังหวะนี้เขาพยายามที่จะเข้าไปแย่งให้ทันครับ
เลี้ยงโคตรเก่งเลย
โลลองกอสเซียลนี่
เปิด เอ้ยโหยิงเลยเหรอตัวนี้ยิงเหรอ
เขาคงจะต้องขอบคุณพยายามให้มีโชคบ้างแล้วนะครับ
แสดงว่าปุ่มผมเพี้ยนเนี่ย ผมตั้งไว้ปุ่มนี้ยิงนะเนี่ย
เจออย่างนี้นี่ผู้รักษาประตูไม่เกิดปัญหาอะไรจริงๆครับ
อิบราฮิโมวิช อาบูเมยัง
ไม่ผ่านอ่ะ
ตอนนี้ก็พยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
ไม่ผ่านอ่ะ ไม่ผ่านอ่ะ อืม มึงอ่อยให้มันก็ได้โถ่เอ้ย
อิบราฮิโมวิช
นี่แน่ เฮ้ย ไม่ฟาว อืม ใบเหลือง กำแพง กำแพงกระโดด กำแพงกระโดด กำแพงกระโดดดิ มันเปลี่ยนให้ใครยิงนักหนาเนี่ย
คิกลูกนี้ผู้รักษาประตูไปคว้าไว้ได้สวยครับ
สวยครับ
อาบูเมยัง
อืม เปิดบอล
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
ไม่เอาเอ้ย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 
ดิดิเย่ ดร็อกบา
เอ้ย จิ้มได้ อื้อหือ
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
อิบราฮิม
ต้องชมเลยครับว่าแนวรับของพวกเขาสกัดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแข็งแกร่งมากนะครับเจาะไม่เข้าเลยครับ
เตะทิ้ง อืม แข็งแกร่งบ้าอะไรล่ะเจาะไม่เข้าบ้าอะไรโดนไปสี่ศูนย์ละ
สลาตัน อิบราฮิโมวิช
อิบราฮิโมวิช เปิดแล้วครับเอา
ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมขึ้นไปครับ
เตะออกเฉย มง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 
ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับ
ดีตรงไหนเนี่ย
พวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ
ไม่มัน
มาเป็นโอกาสเลยครับ
ทำไมมันเลี้ยงเก่งจังวะ
แล้วก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
เราเลี้ยงไม่เป็นแหละ
นี่ถือว่าและได้ลุ้นประตูครับเอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
จะเป็นโอกาสอีกแล้ว เป็นโอกาสอีกแล้ว
อาบูเมยัง
โอ้พาบอลติดขาไว้ได้ดีเลยครับ
เฮ้ยเนี่ยทำไมมันแย่งมาง่ายจังวะ
ครับเขายังคงพยายามพยายามที่จะพาบอลไปให้ได้ครับ
ทำยังไงมันถึงจะเข้าถึงตัวอืม
โอซิล ชาก้า อัลบาเม่
เฮ้ย โดน โดนศอก โดนศอก ยังไงครับ โก
ผู้รักษาประตูครับที่เซฟได้ครับ
เฮ้ยโก
โอ้นี่ และก็เป็นโอกาสลองส่องของเขาเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
อื ม พลาดครับ เมื่อกี้
และตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับ
ห้าประตูครับ
และก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
ชี้ขาดบ้าอะไรล่ะ
ชาก้า โอซิล
เฮ้ยชนกันเองแล้ว
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
ไม่เข้า
ผู้รักษาประตูไม่ต้องขยับนะครับบอลมาตรงตัวพอดี
เอ้า เอ้า เข้าบอลดิ เฮ้ย
อิบราฮิโมวิช
โอ้โหเรียบร้อยครับหลุดอีกแล้วครับ
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
อ๋อ มันต้องออกข้างหน่อยนะ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
เห็นแล้วเวลามันเลี้ยงมาหน้าโกมันจะ
ยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
ล็อกเข้าข้างนิดนึง เข้าเข้าในโกนิดนึงแล้วมันจะยิงง่ายโอเค ผมก็เล่นแค่นี้แหละ ผมก็เล่นไม่เป็นหรอก จบวันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้ว
แรมซี่
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
ยิงยิงยิง เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ดิดิเย่ดร็อกบา
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เนี่ยว่ามันเลี้ยงเข้าข้างนิดนึงแล้วมันก็จะยิง
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เจ็ดศูนย์ ไอ้บ้าเอ้ย
นี่ครับหลังจากที่เขาทำประตูแรกมาได้แล้วนะครับมันน่าจะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเขาอย่างใหญ่หลวงครับแล้วก็นำเอาละครับเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นแล้วครับโอ้โหนี่เป็นเกมที่
เรียบร้อย เนี่ยครับ เล่นจนจบเกมครับ ไม่มีสตาร์ทเลยนะ
ชนะกันได้อย่างสวยหรูจริงๆครับ
นะ ก็ สำหรับคนที่มันสตาร์ทเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับ ผมเล่นแล้วมันไม่สตาร์ทก็ไม่รู้จะแก้ยังไงอ่ะ เออ ก็มา test ให้ดูแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ ไปเจอกันใหม่ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ